What's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกม All Star Tower All Star Tower เอ่อ X นั่นเองนะครับผม <coughs> ผมขอเรียกว่า All Star X แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับก็คลิปนี้ครับผมจะมาสอนลงด่านซองจินฮุนนั่นเองนะครับ หรือพี่คางแหลมเรานั่นเองนะเนี่ยพี่คางแหลมเรานะดู อ่าดูซะก่อนนะครับ ดู แม่มันหล่อเท่จริง ๆ นะครับดู นะ นะครับผมมันซูมมากไม่ได้ด้วยนะนี่ครับ นี่คือพี่คางแหลมของเรานะครับผมอ่าผมจะมาสอนลงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่จะใช้กันบ้างนะครับก็ตัวแรกของผมจะใช้เป็นหนวดดำนะ หนวดดำเนี่ยเอาไปวางเฉยๆครับไม่ได้มีอะไรมาก นะฮะอ่ะก็เวลนะฮะเท่าไหร่ก็ได้นะหนวดดำเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับผมอืมนะ ต่อไปครับก็จะเป็นตัวละครนารูโตะนะครับซึ่งนารูโตะผมใช้แค่สี่ดาวนะยังไม่ใช่ห้าดาวนะครับผมเนี่ย เห็นไหม นะครับผมก็ใช้แค่สี่ดาวนะครับผมอ่าก็จะปั้นเวลที่สี่สิบหกนะเพราะว่านารูโตะมันเป็นร่างต้นไงทุกคนเออมันเป็นร่างต้นนะ เนี่ยผมอ่ะผมใส่อีกก็ได้นะครับ เป็นเวล อืมจริงๆเออใช้มันสี่สิบเก้าเวลไอ้สี่สิบหกเวลก็ได้นะส่วนซาสึกิแบบเวลเท่าไหร่ก็ได้ครับอืมนะเอาไปเอาไปเป็นฟิวชั่นเฉยๆนะก็จะประมาณนี้สำหรับตัวละครที่ผมจะใช้นะครับโอเคก็เดี๋ยวขอตัดไปในด่านเลยละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอตัดไปเลยนะ เมื่อเราเริ่มเกมมานะครับผมก็เราทำการวางหนวดดำรอบๆไปก่อนเลย ให้มันแบบให้มอนนะฮะที่มันจะออกมามันตีแบบไอ้ไอ้พวกเนี้ยเออ นะครับผมวางพวกซาสึกินารุโตะอะไรให้เรียบร้อยครับอัพให้มันเรียบร้อยนะเนี่ย แค่นี้เองนะครับวิธีการผ่านแบบไอ้ด่านนี้นะมันไม่ได้ยากมากทุกคนเนี่ย นะ คือง่ายอ่ะง่ายมาก เออ คือแบบ easy นะครับผมบอกตรง นะ นะครับผมอืม เนี่ยเราสแปมวางไปเลยก็ได้ครับเนี่ย วางมาครับวางไป อันนี้เปิด auto ได้เลยนะทุกคนเออนะครับผมนะเปิด auto ไปได้เลย นะครับผมอืมเนี่ยมันมันไม่มันไม่ได้ยากทุกคนง่ายนะครับผม ง่ายง่ายง่าย เนี่ย เห็นไหม สแปมวางไปครับดูเลือดบอสครับผม คือแบบอย่างเร็วอะรถอย่างเร็วอะทุกคนเห็นไหมระวังหนวดดำก่อนนะให้มันตีแบบพวกหนวดดำอะไรมาเนี่ยเออให้มันตีหนวดดำไปก่อน นะครับผมอืม อ่ะนี่ครับจบแล้ว ง่ายไหมทุกคน คือผมคือผมจบแค่หนึ่งนาทียี่ยี่สิบสามวิเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย คือเป็นคลิปที่สั้นหน่อยนะครับผมอืม โอเค ก็เนี่ยอืม วางหนวดดำไปตำแหน่งประมาณนี้ทุกคนตำแหน่งเท่าที่ที่ผมวางนะครับผม นะเออวางไป จริงๆเออจะไม่ใช้หนวดดำก็ได้นะแบบหาตัวเงินมาล่อก็ได้นะทุกคน ใช่หาตัวเงินมาล่อก็ได้นะเพราะว่า หนวดดำมันหายากนะครับผมมันเป็นมันเป็นตัวระดับ mythic นะเออ นะครับผมหนวดดำมันหายากนะครับผมอืมใช่ นะครับผม อ่า เนี่ยวางไปครับ วางไปเลย วางไปเลย เราวางไปได้เลยนะ เนี่ย คือเราวางไปเลยทุกคนนะครับ มันยังไงมันก็ชิลอยู่แล้วนะ อืม เนี่ยมาดูดูเลือดบอสดิ คือแบบลดอย่างเร็วอ่ะ นะ อืม เนี่ยไหมจบแล้ว โคตรจะ easy รอบที่ผมจบเร็วกว่าหนึ่งนาทีเจ็ดนะครับเนี่ยวิธีการลงเอ่อด่านของซองกินวูแล้วนะหรือพี่คางแหลมเรานั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะเกิดใครชอบก็อย่าลืม subscribe และครับ ทุย subscribe และแชร์ผมด้วย แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ